ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ มาพบกับบรรยากาศนะครับ ขณะนี้ก็ได้มี ครอบครัวหนึ่งนะครับ ถือป้ายนะครับเดิน ด้วยเท้านะครับถนนสายเขมราชการพืชผลและก็อุบลราชธานี อยู่บริเวณที่บ้านห้วยยางตำบลหัวนาอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ได้ถือป้ายประกาศขายดวงตา และไตทั้งครอบครัว เพื่อนำเงินมาไถ่ถอนที่ดินจากบังคับคดีเพราะไปค้ำประกันรถไถให้เพื่อนนะครับ ก็คือดีเจรักและก็ครอบครัวทั้งลูกทั้งเมียนะครับขณะนี้นะครับเพื่อที่จะเดินทางไป พบผู้ว่าจังหวัดอุบลราชธานีขอความช่วยเหลือและขอความเป็นธรรมจากท่านผู้ว่านะครับ ครับบริเวณที่บ้านห้วยยางนะครับอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานี ได้มีครอบครัวของดีเจรักนะครับ หรือคุณรักเทวาขพิมพ์อุดมลาภนะครับ พร้อมทั้งเมียพร้อมทั้งลูกนะครับ เดินประกาศ เดินถือป้ายนะครับประกาศขายดวงตาและไตทั้งครอบครัวเพื่อ นำเงินมาไถ่ถอนที่ดินจากบังคับคดีเพราะไปค้ำประกันรถไถให้เพื่อนนะครับ ตอนนี้ ฝนก็ตกนะครับเดินมาตั้งแต่เช้า เพิ่งถึงบ้านห้วยยางนะครับก็มีทางเจ้าหน้าที่ ทั้งสภ.นาตาลและเจ้าหน้าที่สภ.ม่วงเฒ่านะครับได้มาดูแลความปลอดภัยให้ทั้งครอบครัวดีเจรักนะครับ ก็ครอบครัวที่น่าสงสารนะครับตอนนี้ ได้ถูกอายัดทรัพย์และสิ่งปลูกสร้างนะครับประกาศขายทอดตลาดนะครับซึ่งผ่านไปแล้ว นัดแรกนะครับมีสี่นัด ตอนนี้ก็นัดที่สองนะครับ จะขายทอดตลาดในวันที่สิบหก ตุลาคมนี้นะครับ แกก็สุดที่จะทนแล้ว นะครับเพราะว่าเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองนั่ง นะครับเอากระดูกมาแขวนคอ นะครับไปค้ำรถไถให้เพื่อนนะครับ แต่เพื่อนไม่รับผิดชอบ ก็ถูกอายัดนะครับมีการฟ้องร้องต่อศาลแล้วก็อายัดทรัพย์นะครับที่จะขายทอดตลาด แกก็เลยไม่รู้จะไปพึ่งใครนะครับก็เลยประกาศขายดวงตาขายไตทั้งครอบครัวนะครับเพื่อที่จะนำเงินไปไถ่ถอนที่ดินนะครับจากบังคับคดีเพราะไปค้ำประกันรถไถให้เพื่อนครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บริเวณบ้านห้วยยาง นะครับอำเภอหัวนา บ้านห้วยยางตำบลหัวนาอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้ก็ทราบว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ท่านจะเดินทางมาพบด้วยตัวท่านเองนะครับเพื่อรับทราบเอาปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับกับครอบครัวของดีเจรักในครั้งนี้ นะครับแล้วก็ทางอำเภอเขมราฐนะครับก็จะออกมาร่วมด้วยนะครับ เพื่อรับเอาปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนอยู่ในตอนนี้ที่กำลัง เดินอยู่บนท้องถนนถนนสายเขมราฐตะการพืชผลแล้วก็อุบลราชธานีเพื่อที่จะเดินทางไปพบผู้ว่านะครับ แต่ก็ทราบว่าท่านจะเดินทางมาพบเองด้วยตัวท่านเองนะครับในขณะนี้ เออพักเลย ตอนนี้ คงจะพัก กินข้าวก่อนนะครับเพราะว่าได้ข่าวว่าเดินมาตั้งแต่หกโมงเช้านะครับออกจากบ้าน นะครับออกจากบ้านครอบครัวของเขาเองนะครับที่บ้านดงเย็นตำบลขามป้อมอำเภอเขมราฐจังหวัดราชธานีนะครับก็เดินมาตั้งแต่เช้าจนมาถึงบ้านห้วยยางแล้วตอนนี้ก็คงจะพัก กินข้าวกินน้ำก่อนนะครับ วันนี้ก็มีผู้ให้กำลังใจนะครับ ดีเจแม็กก็มาด้วยนะครับสทตำบลหัวนาของเรา ท่านก็มาให้กำลังใจนะครับซื้อน้ำ น้ำดื่มนะครับมาให้กำลังใจกับครอบครัวของดีเจรักซึ่งเป็นเพื่อนกันละมั้งครับ
ไปครับผม
เอาไปไปกินข้าว
เอามาเขานี่
เอารับข้าวกับกับกับหัวหน้าลูก อ่าหัวหน้าซื้อข้าวมาให้กิน
ครับรับข้าว
ครับ
มาดิ
ครับตอนนี้ทางอำเภอก็ก็มาถึงพอดีนะครับ ทางอำเภอเขมราฐนะครับทางฝ่ายปกครอง ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ โดยท่าน ปลัดอาวุโสอำเภอเขมราฐนะครับ ท่านธวัชชัยสการกสิกิจนะครับพร้อมทั้ง ท้องถิ่นนะครับก็มาถึงแล้วครับได้มาพบ ครอบครัวของดีเจรักที่ประกาศขายไตและขายดวงตาทั้งครอบครัวนะครับ
ยังไม่ได้ถึงอำเภอยัง อ๋อเพิ่งไปอ่าอ่า เออมาคืนกินนะ ไม่ใช่หมายถึงว่าเรื่องเนี่ยมันเข้ามาเนี่ยเขาต้องเรียกไกล่เกลี่ยให้
คดี บังคับคดีนี่ประกาศขายที่ผมหลายรอบแล้วที่ผมถึงต้องเดินวันนี้ครับท่านเพราะว่าพรุ่งนี้ วันวันเสาร์นี้เขาจะประกาศขายอีกรอบนึงถ้าเกิดมีคนซื้อที่ผมไปผมไม่มีที่อยู่อาศัยครับ
ไม่ก็คือ เมื่อร้องไปแล้วเนี่ย ก็ต้องให้อำเภอนะจังหวัดเขาจะแจ้งอำเภอหรือเขาจะเรียกไกล่เกลี่ยทั้งสองฝ่าย และเคยไปให้อำเภอ
มีเป้าหมายที่จะไปที่ผู้การ ผู้การบังคับ ผู้บังคับการตำรวจภูธร
เพราะว่ามันเป็นเรื่องการเกี่ยวกับคดีนะที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็คือเดี๋ยวผู้ว่ามาเดี๋ยววันนี้เขาจะกระจ่างเขาจะช่วยดูดูแล เดี๋ยวก็ไปที่นู่นดีกว่าไปคุยกันที่นู่นจะได้
เดี๋ยวรอรอนายกถวิลก่อนท่านมาก่อน หลายรอบ
ไม่ทราบว่าผู้ว่าจะเดินทางมาพบนะครับ
ใช่ครับ
ครับงั้นก็ต้องรอผู้ว่าไปก่อนครับ
เจอกันที่อบตฮอนไอเทศบาลหัวนามันจะมีห้องรับรอง
อ๋อหมายถึงว่าท่านจะมาที่อบตเทศบาลหัวนาใช่ไหม ที่ห้องประชุมใช่ไหมครับ
ว่ามันมันจะมีที่พักที่อะไรญาติพี่น้องเราจะได้มี ที่
ครับผม
พักผ่อนเข้าห้องน้ำกินข้าวกินน้ำกัน
ครับเพราะตอนนี้มีทั้งหน่วยงานราชการมานะครับ ทั้งอบตเจียดก็มาด้วยนะครับ ทางปลัดนะครับปลัดไพบูลย์นะครับ ท่านก็มานะครับ ปลัดอบตตำบลเจียดนะครับ ตอนนี้ก็ยังคงรอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ที่จะเดินทางมาจากจังหวัดนะครับ ท่านกำลังเดินมาอ่าก็ใกล้จะถึงแล้วล่ะครับ ตอนนี้ก็ทางเจ้าหน้าที่ก็เชิญที่จะเข้าไป พูดคุยเจรจาหาข้อยุติหาข้อตกลงกันก่อนนะครับ รับทราบปัญหาที่เกิดขึ้น นะครับ ที่ห้องประชุม เทศบาลตำบลหัวนานะครับอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี
ไปไป
ไม่กล่องเยอะ
ไปค่ะลูกก็ไปบ่มีเงินเพิ่นก็โทรมาก็โอนให้กันเทื่อละบ่หลายดอก
บางเทื่อผมเอาข่าวสารเอาข่าวนั้นไปส่งเชี่ยมหนี
มีว่ามันโควิดก็เลยว่าบ่ไปเด้อทุกอย่างนี่ก็เลยว่านะ แม่นค่ะ ไปอยู่รถไปอยู่รถไป สามคน
อันนี้กี้ดึงดึงตึงตึงหน่อยดิดึงตึงตึงหน่อย
หน้าเขาว่าย่านว่าไปดอกโอนเงินให้เอา
ไม่ใช่เพลงกับปูกัน
แม่นเขาจะว่าเออเนี่ยเป็นคือบาง
ไม่ใช่หน่อยเป็นรับจ้างมดเป็นว่าผู้ให้ใช้แป้งมือรับเปลี่ยนมือ
ตอนนี้มากกว่ามือ
ไม่ส่งเลยเขาบอกไม่ส่ง
ว่ามันทางค้ากันเรื่อยแม่ค่ะ ค้ากันอยู่คุยกันเรื่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รู้แล้วว่าเป็นรู้แล้วว่าเป็นยังไงไม่ยากค่ะเพราะว่ามันเป็นเคสของถามก็เหมือนกันถ้าเป็นข้าราชการเดี๋ยวเขาจะเรียกไปคุย แล้วเขาจะงานก็เรื่องของตำรวจเอง เขาเขาจดทะเบียนสมรสกันไหม
น่าจะจดเพราะว่า
ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา
เพราะว่าใช้นามสกุลเดียวกัน
ไม่ข้อมูลนะคะเข้าใจนะ เดี๋ยวรายงาน
ผมผมให้โอกาสเขามาหลายปีแล้ว ให้ยืนฟ้องตั้งแต่ปีห้าเก้าผู้หยังไม่ได้เลย
งั้นก็จะเจอกันที่ขอใช้สถานที่นะคะที่เทศบาล
ยืนยันว่ายังไงก็ไม่ไม่ยอมกับนะ ครับครับ
ครับเองจะเจอจะไปพักที่เทศบาลหัวนาครับ
ว่าส่งลูกมาว่าเมื่อวานไปใช้สิทธิ์จำลูกชายได้ เออ เออ เพราะว่าลูกโทรมา เพราะเราไม่ได้ไม่ได้รับเรื่องนี้ได้
ถือ ถือถือถือ ถือถือถึงเตียงอ่ะ ถือถืออ่ะ เอาลงถือ ไปยังครับยังครับยังครับ ครับผมอาจารย์ ครับผม อยู่ที่ห้วยยางแต่จะ เชิญกันเข้าประชุมที่เทศบาลตำบลหัวนาที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลหัวนาครับ เลยห้วยยางไปแค่สองกิโล เขาจะรับไปประชุมกันที่นั่นครับ ก็มีห้องรับรองหมายถึงว่า ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งผู้ว่า กำลังรอผู้ว่าอยู่ ครับรอผู้ว่าอยู่ครับรอผู้ว่า ครับผมไม่รู้ว่าท่านถึงไหนลองลองลองอาจารย์ลองโทรถามท่านผู้ว่าหน่อยสิ ครับผม ครับผม ครับครับครับ แสดงว่าเขาของจังหวัดแล้วเนาะ
เออหาที่สอง เออไปหาดิ ไปหาอยู่หอดบ้านเลย เยี่ยมดีก็สอง ไปดูน้ำแย่ ความบินสู้
ผมนึกว่าโมจะ พ้นความรับผิดชอบอันนี้
นายบ่เคยหูเรื่อง
ไม่อยากไปถามอยู่แล้ว
ก็มึงหูอยู่นี่กับผมก็หู
ปฏิเสธ ปฏิเสธโดยตรงว่า ผมเสียโอกาสหลายอย่างกับครับ ถูกแบล็คลิสต์ ปกติผมผมมันผู้งานของผู้นั่นผู้นี้มาพัฒนาคุณภาพชีวิตแต่ว่าไปกู้ยังบ่ได้เลยคือกลายเป็นคนกลายเป็น กลายเป็นบุคคลที่ คือบัญชีดำคือเป็นบัญชีดำครับ
ก็เรียกร้องมันคือ
เรียกร้องขอความเป็นธรรมครับเป้าหมายของผมคือศาลากลางจังหวัด เพื่อจะไปศูนย์ดำรงธรรม
ที่ว่าครอบครัวกันเดินย่าง
แม่นครับ
ศาลากลาง
ย่างไปฮอดศาลากลางครับ เพราะว่าผมผมอยากให้ฮู้ ผมอยาก ให้ศูนย์ดำรงธรรม ออกมาซอยแก้ไข มาซอยขอร่วมซอยเหลือแล้วก็ ผมอยากให้คนที่ซื้อออกมารับผิดชอบ
ชดใช้ค่าใช้จ่ายค่าเสียหายที่เกิดขึ้นให้
แม่นครับแล้วก็อย่าให้ครอบครัวคนอื่นเขาเดือดร้อนนำเพราะว่าค้ำประกันเจ้าของได้ประโยชน์ง่าย ตามคำสั่งศาลนี่เขาให้ศาลพิพากษาให้คืนรถไถให้กับบริษัท
ขึ้นไปแล้วเพิ่นบ่ได้ส่งงวดนั่นบ่ได้
แต่ว่าบ่คืนครับบ่คืนบ่ยอมคืนรถไถให้เขาละเมิดศาลนี่
รถไถก็บ่คืน
รถไถก็บ่คืนครับ
เอาล่ะนี่
ตามคำสั่งศาลครับผม แต่ที่เนี่ย แถมเคยมาข่มขู่ครอบครัวผมอีก สารพัดสารเพ ครับข่มขู่
ใส่บ่แห้ง
ใส่อยู่
ไปให้ไปหน้า
<laughs>
หากิน
ครับตอนนี้ก็ยังรอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พร้อมทั้ง ที่คณะของท่านนะครับที่จะเดินทางมาพบ กับครอบครัว ของดีเจรักหรือว่าครอบครัวของรักเทวาขพิมพ์อุดมลาภนะครับ ทั้งครอบครัวที่ได้ เดินทางเท้า ชูป้ายถือป้ายประกาศขายดวงตาขายไตทั้งครอบครัวเพื่อที่จะนำเงินมาไถ่ถอนที่ดินจากบังคับคดีเพราะไปค้ำประกันรถไถให้เพื่อนนะครับ อตอนนี้ก็อยู่ที่บริเวณ บ้านห้วยยางนะครับตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีทาง คณะทางอำเภอฝ่ายปกครองทั้งเจ้าหน้าที่สภ.นาตาลเจ้าหน้าที่สภ.ม่วงเฒ่าและท่าน ปลัดนะครับอบต.เจียดก็มาด้วยนะครับ มาเพื่อที่จะรับเอาทราบปัญหาของ ผู้ที่เดินประกาศขายดวงตาและไตทั้งครอบครัวในครั้งนี้นะครับ
โอ้ไปว่าอยู่ผู้ว่าเสียมาก คุยกรณีมากขึ้น